ชาติต่อไป นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมใน การจัดการแข่งขันในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเทศเข้าร่วมแข่งขัน ซึ่งมีสโมสรเข้าร่วมทั้งสิ้นจำนวน 55 สโมสรชนได้พัฒนาศักยภาพ ทั้งทางด้านร่างกายและการขอบพระคุณค่ะ
ท่านอาจารย์ไพผู้อำนวยการสำนักงานกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น ท่านสุภาพรผู้สอน นักกีฬาและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมนายวัฒนาช่างเหลาพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเทควันโดเป็นกีฬาที่ผสมผสานระหว่างทักษะความแข็งแรงและจิตวิญญาณ มือกัน ในการส่งเสริมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อเยาวชนและบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ท่านชานิกาแสนสุขสวัสดี
ช่างเหลา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ผู้อำนวยการไทยจังหวัดขอนแก่น ผู้อำนวยการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น
นั่งลงได้ครับ ขอขอบคุณมากครับ นะครับ และ ชุดที่3นะครับ อดีตทีมชาติไทยนะครับ เรียนเชิญครับขอเรียนเชิญอาจารย์จรุนศักดิ์ด้วยครับ
สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น